ครับสวัสดีครับผมช่างป๊อปนะครับตัดผมชายขอนแก่นนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการขึ้นทรงนะครับหรือ ในลักษณะการขึ้นทรงด้วยเบอร์2นะครับว่าขึ้นทรงยังไงให้รักษาโครงสร้างของศีรษะนะครับไม่ให้เห็นหลุมนะครับของ ศีรษะนั้นๆนะครับวันนี้ผมจะตัดด้วยแบตเตอรี่นะครับ Xilda Waki นะครับ Mark II นะครับมาเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ฟันรองเป็นเบอร์2นะครับลักษณะการขึ้นทรงนะครับขึ้นตรงๆในลักษณะนี้นะครับอย่ากดแนบนะครับผมไม่งั้นเราจะเจอนะครับหลุมศีรษะของลูกค้านะครับลักษณะนะครับวางขึ้นไปเต็มหน้าแบตเตอรี่นะครับค่อยๆดันไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นนะครับ พื้นผิวด้านในนะครับของลักษณะ ศีรษะลูกค้านะครับว่ามีหลุมไหมนะครับ มันจะเกิดการระวังนะครับจุดที่จะต้องทิ้งไว้นะครับคือจุดด้านหน้านะครับเพราะถ้าเราไถหมดนะครับลักษณะของทรงด้านหน้าจะสั้นลงไปทันทีนะครับแล้วก็สูงทันทีนะครับส่วนหน้าเราจะใช้หวีเก็บนะครับ นี่ครับเดินแบตเตอรี่เบาๆแผ่วๆนะครับ เบาๆแผ่วๆนะครับ ดูแสงด้วยนะครับดูแสงด้วยนะครับ ดูแสงด้วยนะครับค่อยๆดันไปครับถึงช่วงกลางหูนะครับถึงช่วงกลางหู นะครับอ้อมมาด้านหลังนะครับดูอ้อมมาด้านหลังนะครับเห็นไหมครับว่าความโปร่งแสงจะอยู่ช่วงนี้ตรงนี้จะเป็นหลุมที่ใส่แว่นนะครับตรงนี้จะเป็นจอนนะครับช่วงนี้ผมจะเก็บเบอร์1นะครับ วางหลังศีรษะนะครับใช้ครึ่งหน้าฟันแบตเตอรี่นะครับก็คือครึ่งด้านขวานะครับ ไปเลยนะครับ วางแนบๆนะครับไม่ต้องกดนะครับ เดินลอยนะครับเดินลอยตรงๆนะครับขึ้นไปตามทรงตรงๆนะครับ แล้วก็ดูนะครับพื้นผิวนะครับว่าตรงไหนมีหลุมนะครับเราก็ระวังนะครับส่วนมากคนไทยนะครับหัวลูกค้าจะมีหลุมตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าขึ้นทรงในลักษณะนี้นะครับเราจะได้ทรงตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็การทำงานนะครับจะง่ายลงทันทีนะครับขึ้นในลักษณะตรงนะครับตรงแบบนี้นะครับตรงแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ระวังจุดนะครับที่เป็นจุดหลุมของศีรษะลูกค้านะครับในหัวนั้นๆนะครับผม นี่ลักษณะง่ายๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีนี้นะครับไม่ยากนะครับ ถ้ามีการฝึกฝนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเบอร์1นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ เก็บตีนผมด้วยเบอร์1นะครับเก็บยังไงให้เนียนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ